สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่หน้าร้านอีสานโภชนาครับผม มาสั่งกับข้าว สองอย่างครับแล้วก็มี
อ้าว
ก้อยต้มแล้วก็ก้อยขม
เป็นบุญตัวนี้
เนื้อแดดเดียวทอดครับแล้วก็ข้าวเหนียวครับเบียร์ขวดหนึง แล้วห้องยางเข้าไปเบิ้งในร้านบรรยากาศให้เพิ่นเปิดไฟให้เบิ้งครับ ร้านอยู่ดอนโมงนะครับ อีสานโภชนา <laughs> บอกอะไรนะครับว่าเป็นหยัง เนื้อแดดครับเนื้อแดด มาสิบโมงครับคนยังบ่หลายถ้าเที่ยงนี่คนคนหลาย นี่ครับ เดี๋ยวรออาหารอยู่ นี่ครับก้อยขมๆนะครับ ต้มขมๆแล้วก็
อ่า
เนื้อแดดเดียว
เนื้อเดียว
ลุยเลยครับผม เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึง เนื้อแดดเดียว ครับ เจียวเพียครับเจียวเพีย สุดยอด ลุยครับลุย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  สักเบียร์กันที่แบบ เก๊กฮวยครับ
น้ำเก๊กฮวย เฮ้ย
ต้องคุยเอาต้องแซ่บ
แมน
นี่ครับคำยังไงเลย สุดยอดมาก อืม
อืม
เนื้อแดดเดียวครับ สิ้น สิ้นแห่งบ้านเฮาเลยครับเนี่ย
ทอดแจ่มเราก็เสียบเข้า
พอกันหมอ
เข้ากันมาครั้งนี้
ชิมต้มมั้ง ต้มขมครับ แซ่บทุกอย่างครับ มีอีกอย่างหนึ่งที่เป็น signature ของร้านนี้ก็คือส้มตอนครับผม แก้มแก้มหล่อแซ่บยัง นี่ครับ ก้อยครับขมๆนะครับ บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปงานน้ำมันนี่อยู่ อย่างน้ำงานสมลุงก็ไป เกี่ยวเขาครับ
เกี่ยวของ
ไม่ได้ขอทาครับ
อืม บ่ทันแล้วอยู่ที่โควิด มันทันซาอยู่ยังมีมาเรื่อยอยู่
ทางเหนือครับ อืม
ลักลอบเข้ามาว่าติ
ทางเหนือบอก เนื้อแดดครับ เบิ่งข่าวโควิดอยู่ครับตอนนี้ สถานการณ์ทางภาคเหนือก็น่าเป็นห่วงอยู่ จะว่าอย่าปิดร้านเรานะครับผมซัวมีออกไป
อ้ออยู่จังหวัดใดน้ำท่วมกู
ทางใต้ครับ
แม่นบ่
แตงกวากับจังน้อย กรอบๆครับ เสียงเขาดีขนาดไม่ ไม่ไม่ลอกไม่ไม่นะ
ไม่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  อืม มากเลย
ก้อยเนื้อครับ แดงๆมีตับมาด้วย มือสั่นเลยครับเนี่ยสงสัยติดเหล่าอะ มือสั่น
มา มาแต่ไสก่อนมาแต่ประเทศใด
เข้ามาวะ
อืม
ลูกค้าเพิ่งก็มาเรื่อยครับร้าน สุดยอด จันทร์ถึงศุกร์เนี่ย คนหลาย ส่วนหลายผมซื้อไม่กินสั่งอะไรกินนะครับ แต่เดียวเดียวครับข้าวเหนียวกล่องนึงแล้วล่ะ มาผู้เดียว
<laughs> แซ่บเลยล่ะ
ว่าไงย่างเสือมั้ง
อืม
อิ่มเนาะผู้เดียวเนาะไอ้เนาะ ปล่อยไอ้ก็
เอาเอาอยู่บ่ดิอย่า อย่าขวดไป จงเสียบเถอะ ว่ามันไม่กินเขาแล้ว
พี่ว่าเอาเครื่องดื่มอีกขวดนึงนะครับ ฮะ เครื่องดื่มครับผม อ๋อเบียร์บุญหนึ่ง น้ำแก้ควยครับผม ที่แรกว่าสิกินขวดเดียวแล้วมันส่งส่งแซ่บกินข้าวแซ่บนะครับ
ส่งอยู่จับ
ก้อยครับ
ดีเจอิหยังก่อน ก็ได้ยินว่าเช่าเช่าแม่นบ่
นี่ครับเนื้อแดด พี่ลองจำแก้วนี่เป็นกระแสบเพื่อนเลย
จำแล้ว
จำไปแซ่บบ่เขาทานละแก้วเบียร์เลย
ก็นางกินเนี่ยบอกบานกัน มันก็ซื้อนะ
นี่บ่
แต่ว่าบ้านเป็นครัวนะเป็นซุกมาอ่ะ
ขึ้นนี่บ่
ลาบซุก
ได้นี่บ่
บ่รู้ว่ามันซื้อมาใส่ แม่มันซื้อมาคือแม่มันซื้อบ่นี่
ขอคำหน่อยๆครับแล้ว ก่อยครับนี่
แม่มันซื้อบ่นี่
ขอคำหน่อยๆครับแล้ว ก่อยครับนี่
พิเศษพิเศษส้มตอน
ขอบคุณครับพี่ได้
จ้าเป็นยังจ้า
นี่ครับส้มตอน
นะอ๋อ
อย่างเขาอะไรกินนี่เลย นี่ไปสั่งน้ำเก๊กฮวยเพิ่มอีกขวดหนึ่งเวลามันกินเขาแล้วไม่หรอ
แล้วคือบอกพริกหน่วยมาให้เรา
เอาบ่
แต่ว่ากับบ่นั่นไปได้หรอกวะ
นี่ครับส้มตอนครับ signature ของร้านเลย หม่ำส้มตอน
อันนี้มันเป็นหมูหรือเนื้อเนี่ย
เนี่ยครับ
เนื้อบ่อืมเนื้อ
เริ่มสิมีอาการอิ่มแล้วเลยครับเนี่ย เบียดเอวี่
ส่วนเป็น เริ่มจะกลายเป็นกับแกบ
สุดยอดครับ ก้อย กินไปแล้วเครื่องหนึ่งแล้วเนี่ย ส้มตอนครับ signature ของร้าน เนื้อแดดเดียว อันนี้ต้มขมอันนี้ก็ที่เด็ดที่กันครับ แก้วเพีย แก้วเพีย เขาสั่งซอยจูบนเสี่ยวบีมาให้น้ำเด้ บีเทใส่ถ้วยน้ำจิ้มมันสิแหละครับ
อืม
ลุยต่อกันครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะครับ
อ๋อ มันพากันลักลอบเข้ามา
ขออนุญาตปิดคลิปก่อนลุยต่อครับ